สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีสินค้ามานำเสนอเนาะ วันนี้ก็จะเป็นตัว macbook Air นะครับ macbook Air ปี 2015 นะครับผม เดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้ก็จะมีเฉพาะตัวเครื่องมาให้นะฮะ มีตัวเครื่องอย่างเดียวเนาะ ตัวเครื่องแล้วก็มีเป็น สายชาร์จแท้เดิมของเขานะครับ เนี่ย ตัวเดิมของเขานะครับแท้ๆเลย นี่ครับ มาเป็นของเดิมนะครับ เป็นของเดิมของเจ้า macbook Air เขาเองครับ ทีนี้เรามาดู เกี่ยวกับตัวเครื่องนี้กันเนาะ นี่นะฮะ เป็น macbook Air นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ย นะฮะ เป็น Book Mac <laughs> เป็น macbook Air 13 นิ้วนะครับ ปี 2015 นะฮะ ตัวนี้ เป็น Core i5 แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเนาะ นี่นะฮะ เกี่ยวกับ การชาร์จการอะไรของเครื่องเขานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เราดูกันเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณ 79 รอบนะครับเครื่องนี้ โอเค เราลองมา ฟังเสียงกันดู นี่ฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องปกตินะครับใช้งานได้ดีเลย ใครหาอยู่นี่ผมว่าก็ เอาไปซื้อไปใช้งานนะ ผมว่า ต้องบอกกันว่า คน ยังไงดีอ่ะ คนเล่น MacBook อ่ะ หรือจะเพิ่งกำลังหัดมาเล่น MacBook เนี่ย ตัวนี้มันก็ถ้าเป็นเริ่มเล่นเนาะ ผมว่ามันก็โอเคนะ เนี่ย ผมว่ามันก็ น่าใช้อยู่อ่ะ ถ้าคนชอบอ่ะเนาะ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็ ว่ามันก็โอเคนะ มันก็ ยังน่าใช้อยู่นะ เป็น Apple Watch นะครับ ตัวนี้เป็น Apple Watch SE นะครับ Apple Watch SE ขนาดหน้าจอ 44 มิลนะครับผม ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ หรือว่าสี silver นั่นเอง เป็นตัว
ครับ
Nike นะครับ
เสียงเสริงอะไรภาพเพิ่มยังชัดอยู่เลยครับ
สวยมากเลยครับตอนนี้ สภาพนี่แบบ ต้องเรียกว่าไงดีอะเพราะว่ามันเพิ่งใช้มาแค่ 3 วันเอง <laughs> 3 วันนี่คือ เรียกว่าไม่ได้ใช้ดีกว่าครับ ซื้อมาแล้วมันไม่ชอบ ก็เลยมาขายนะครับ
นะครับ โอเคเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวผมว่ามันใช้โอเคอยู่อะมันใช้งาน ไม่ได้ยากมากนะ ถ้าคนเพิ่งจะมาเล่น Apple นะผมก็แนะนำตัวนี้ work ครับ แต่ถ้าคนใช้งานอยู่แล้วว่าถ้าเรา ไม่ได้ต้องการของใหม่เนาะแล้วซื้อไปใช้งานแบบ ปกติอะผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์แล้วนะ ประมาณนี้เนาะ ผมจะให้ดูตัวเครื่อง นี่นะ เนี่ยตัวเครื่องแทบไม่มีรอยเลย มันแทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ เห็นไหมทุกคน เนี่ยมันแทบไม่ได้ใช้งานเลย สวยๆอยู่เลย ถ้าคุณซื้อไปใช้งานจริงๆครับผมว่าตอบโจทย์แหละชัดเจน work เชื่อผม แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะไม่ใช่เชื่อผมอย่างเดียวนะ <laughs> ถ้าคุณชอบอะคุณหาอยู่ Apple อะผมก็แนะนำเนาะตัวนี้ก็ โอเคอะ ใช้งานได้ดีอะ ปกติผมไม่ได้ชอบแอปไม่ได้ชอบMacBook นะ แต่ผมลองมาเล่นตัวนี้แล้วผมว่าเฮ้ยมันก็เข้าท่าเว้ยมันก็ตอบโจทย์ผมเหมือนกันนะ ซื้อไปคุ้มใช้งานนี่ยาวๆฮะ สำหรับเกี่ยวกับสเปคเครื่องยังไงเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไปให้อีกทีเนาะที่หน้าเพจเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคายังไงมีราคาเท่าไหร่เดี๋ยว เจ้าตัวนี้มีค่าตัวเท่าไหร่เดี๋ยวเราลงไว้ที่หน้าเพจเหมือนกันนะฮะ เข้ามา add ไลน์มา add friend มาสอบถามได้นะครับทาง Facebook หรือทาง LINE เนาะ เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับหรือ สอบถามเรื่องอื่นๆก็ได้ครับ ยกเว้นเรื่องเงินนะฮะสอบถามไม่ได้เพราะว่า ผมเองก็แย่เหมือนกัน <laughs> ว่ากันไปว่ากันไป โอเคนะครับสำหรับเจ้าตัว macbook Air นะครับปี 2015 เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสนใจนะฮะทักมาได้ครับสอบถามได้นะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะว่ามีสินค้าชิ้นใหม่สินค้าตัวใหม่หรือความรู้ใหม่ๆมานำเสนอเนาะเราก็จะแจ้งให้ทราบกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ